ต่อกันเรื่องของการเมืองกันนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับแต่เป็นการเมืองที่ฟังดูแล้วก็อ่ะใครๆที่เป็นแฟนของพรรคนี้
ค่ะ
ก็ต้องตั้งคำถามเหมือนกันนะโอ๊ยทำไมอ่ะทีมงานอยู่พรรคเดียวกันทำไมจะต้องมีเรื่องกันนะคุณผู้ชมครับอ่ะเป็นกรณีของพรรคก้าวไกลคุณผู้ชมครับเป็นเหตุการณ์นะที่ดูเหมือนว่าผู้สนับสนุนสสนนทบุรีเขตสามจะออกอาการกลางปกป้องลูกพี่หรือเปล่าเปิดศึกทำร้ายผู้ติดตามสสก้าวไกลนนทบุรีเขตสองเจ็บสาหัสนะครับถึงขั้นกระโหลกร้าวเลยนะครับมาดูกันฮะนี่คุณผู้ชมครับเป็นสภาพเนื้อตัวที่เต็มไปด้วยเลือดของนายกิตติพัฒน์หรือว่าเบนเป็นผู้ชำนาญการประจำตัวนางปัญญารัตน์ซึ่งเป็นสสพรรคก้าวไกลเขตสองจังหวัดนนทบุรีนะครับหลังถูกทำร้ายร่างกายอาการสาหัสนะฮะ ถึงขั้นนี่กระโหลกร้าวเลยนะครับคุณผู้ชม ถูกทำร้ายจากใครล่ะครับจากกลุ่มผู้สนับสนุนนายอนุสรณ์นะฮะซึ่งเป็นซึ่งเป็นสสเขตสามพรรคก้าวไกลครับล่าสุดเมื่อวานนี้เองนะครับนางปัญญารัตน์นะซึ่งเป็นสสพรรคก้าวไกลเขตสองจังหวัดนนทบุรีให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ไม่ได้รู้จัก
ถึงเหตุการณ์และมูลเหตุที่นายเบนผู้ชำนาญการประจำตัวถูกทำร้ายว่า
นายปริญญาเนี่ยที่เป็นประธานชุมชนวัดภูเผือกเนี่ยเบนเขาไม่รู้จัก
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบสามมกราคมที่ผ่านมา
แล้วไม่มีปัญหาโกรธเคืองกันมาก่อนแล้วอยู่ๆมา
เวลาประมาณสักห้าทุ่มยี่สิบนาทีภายในงานเลี้ยงวันเด็กและปีใหม่บริเวณลานวัดโพเผือกอยู่ที่ตำบลบางกลวยอำเภอบางกลวยจังหวัดนนทบุรีนะครับนายเบน ได้ไปร่วมงานและได้เจอกับนายอนุสรณ์สสเขตสามนี่แหละครับพร้อมด้วยคณะผู้ติดตาม ขณะงานใกล้จะเลิกแล้วนายปริญญาหรือว่าตู่ซึ่งคนนี้นะคุณผู้ชมตู่คนนี้เป็นประธานชุมชนวัดโพเผือก ยืนอยู่ด้านหลังของสสเขตสามคนนี้ได้ตะโกนถามนายเบนว่า คนนี้ใช่ไหมที่มีปัญหากับสสเอ๊ะก็คือสสเขตสามนี่นะครับ หลังพูดจบก็ได้ใช้มือขวาตบไปที่บ้องหูนายเบนน่ะ สี่ถึงห้า ครั้งจนหัวเนี่ยขมำเลยนะฮะ
อืม
ก่อนที่ลูกน้องอีกนับสิบคนเขาบอกงี้จะช่วยกันรุมยำนายเบนแล้วฮะ
โอ้
อย่างนั้นเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งนายเบนเองพอสบโอกาสเขาก็ต้องป้องกันตัวหลบหนีใช่ไหมก็วิ่งหนีเข้าไปหลบอยู่ในที่เซเว่นร้านสะดวกซื้อพนักงานจึงรีบปิดประตูก่อนนะฮะ
ค่ะ
ก่อนที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่มารับตัวไปส่งโรงพยาบาลอ่ะไปฟังเสียงคุณปัญญารัตน์เล่าถึงเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับ
ถามแล้วเบนเขาไม่ได้รู้จัก นายปริญญาเนี่ยที่เป็นประธานชุมชนวัดภูเผือกเนี่ยเบนเขาไม่รู้จักแล้วไม่มีปัญหาโกรธเคืองกันมาก่อนแล้วอยู่ๆมาทำร้ายแบบนี้แล้วก่อนจะทำร้ายเนี่ยเบนเล่าให้ฟังว่าเขาพูดว่าคนไหนที่ คนไหนที่มีปัญหากับสสเอ๊ะอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ไม่ได้ทะเลาะวิวาทค่ะแต่ว่าเป็นการลุมทำร้ายบาดเจ็บสาหัสเพราะว่า
ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมครับฝ่ายผู้ที่ได้รับบาดเจ็บก็เข้าแจ้งความไว้ที่สภ.บางกลวยแล้วนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ระหว่างติดต่อให้นายปริญญาซึ่งเป็นประธานชุมชนวัดโพเผือกแห่งนี้รวมถึงพวกเนี่ยมารับทราบข้อกล่าวหาเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะฮะ
อืม
ก็แหมก็ อยู่เป็นพรรคเดียวกันนะฮะเดี๋ยวก็ต้องคงหาทางออกแหละแต่ทำร้ายร่างกายแบบนี้ผิดกฎหมายนะฮะยังไงก็ต้องโดนเรื่องของกฎหมายเป็นคดีอาญานะครับคุณผู้ชม
พรรคเดียวกัน ค่ะ ค่ะ โอ้ ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ